Blackdeer เต็นท์เดินป่ามาใหม่ไฟแรง น้ำหนักเบาเพียง 1.725 กิโลเท่านั้น ชื่อรุ่น Archeos Ultralight 15D รุ่นนี้สำหรับนอน 2 คนนะคะ วิธีการก็ง่าย อย่างแรกวาง inner ลงไปก่อน หลังจากนั้นประกอบเสาได้เลยค่ะ จะมีท่อนยาว 2 ท่อน แล้วก็ท่อนสั้น 1 ท่อน ตัวนี้จะเป็นการขึ้นโครงแบบกากบาทค่ะ ขึ้นโครงเรียบร้อยแล้ว ติดตัวล็อกไปที่ตรงกลางได้เลย แล้วก็ติดตัวล็อกในส่วนของผ้ามุ้งไปที่เสาโครงแบบนี้ได้เลยนะคะ ด้านบนจะมี crossbar สอดเข้าไปที่ตัวล็อก แล้วก็ยึดกับตัวผ้าได้เลยกางมาแล้วจะได้เต็นท์แบบนี้ หลังจากนั้นคลุม flysheet แล้วก็ติดตัวล็อกไปสี่มุมได้เลยนะคะ ด้านหน้าสามารถเปิดระบายอากาศได้ หรือว่าจะปิดหมดแบบนี้ก็ได้นะคะ ภายในโปร่งกว้าง ระบายอากาศดี มีช่องใส่ของสองฝั่ง แล้วก็ด้านบนมีผ้าตาข่ายวางของได้ด้วย ด้านหน้าสามารถเปิดเป็น terrace แบบนี้ได้สองฝั่งได้เลย Blackdeer Archeos Ultralight มีจำหน่ายแล้วที่ Impact Camping เมืองทองธานีค่ะ